ขอโทษนะครับ พอดีผมมาสายไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะคำถามแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหยงกับแม่ตกน้ำก่อน คุณจะช่วยใครก่อนคะ
เอ้าช่วยผมกันครับ
ช่วยได้คนเดียวค่ะ
แล้วน้ำลึกแค่ไหนครับ
ก็มิดหัวดิฉันนะคะ คุณจะช่วยใครคะ
แล้วน้ำลึกมากกว่าหัวแม่ผมเหรอครับ
น้ำลึก10,000 เมตรค่ะ
แล้วคุณว่ายน้ำเป็นไหมอะ
ฉันว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ก็ถามว่าจะช่วยใครก่อนไง
แต่แม่ผมว่ายน้ำเป็น ให้แม่ผมช่วยคุณละกันนะ
คุณว่ายน้ำเป็น คุณต้องว่ายน้ำเป็น คุณเป็นนักกีฬาโอลิมปิก
แต่ผมว่ายน้ำไม่เป็น
คือมึงเป็นไง มึงต้องเป็นไง
งั้นผมให้พ่อผมช่วยแม่ผมก่อนแล้วผมค่อยไปช่วยคุณละกัน โอเคไหม
สมมุติว่าพ่อคุณไม่อยู่ในเหตุการณ์คุณจะช่วยใครก่อน
แต่ถ้าพ่อผมไม่อยู่เนี่ย แม่ผมก็ไม่ไปเล่นน้ำหรอกนะ จริงๆ
สมมุติว่าแม่คุณอ่ะก็ยังยืนยันที่จะไปว่ายน้ำกับฉันตอนที่พ่อคุณไม่อยู่อ่ะ คุณจะช่วยใครก่อน
แต่ว่าตอนนั้นพ่อผมเนี่ยจะต้องไปทำธุระกับผมนะ
บอกให้พ่อมาอยู่วันหนึ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้
คุณอยู่ในเหตุการณ์ต่อให้โลกแตกคุณก็อยู่ในเหตุการณ์ คุณจะช่วยใครก่อนคะ
แม่ผมครับ
我走了，你别再难过。
แต่ว่าผมอะจะขอกุญแจเรือของแม่ผม เพื่อที่จะไปช่วยคุณไงครับ
คุณกตัญญูมาก แต่งค่ะ